ขี่รถผ่านมาเห็นเห็ดปวกเกิดครับ ปวกจิกน้อยบ่ นี่ มีหลายดอกอยู่เด้ครับ นี่พอป่นย้อนบ่ ครับ <laughs> เพิ่งเคยแต่เห็นเห็ดปวกนี่แหละครับ ย่างมา มันเหยียบอยู่แล้วบุนี่ กำลังโผล่ครับ ใส่ละ กำลังสิโผล่ขึ้นครับ เห็นบ่ ตะปุติปิอยู่นี่ เห็ดปวก เห็ดปวกน้อย กำลังโผล่ครับ สิได้อยู่มั้ง หมกหนึ่ง ได้บ่หมกหนึ่ง ได้อยู่แล้วว่าหมกหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> เกิดเอาเหยาะไอ้แยะอยู่นะ เห็นบ่ หลายเลยครับ แต่หันมันน้อยๆ บ่ทันใหญ่ คือมันดอกส่ำนี้บุ นี่ ครับ หลายอยู่ เกิดเอาเหยาะไอ้แยะอยู่ เห็นบ่ กำลังเกิดครับ กำลังเกิด หลายอยู่ ใส่ละอีก นี่ นี่สิย่างเหยียบ นี่ กำลังโผล่ครับ เออ หาขายของได้เห็ดละบัดนี้ ไปเคลียร์เบิ่งนี่ครับ พอได้ไปป่น ดอกหนึ่ง น้อยๆ ครับ กำลังเกิด เอาเจาะไอ้แจะอยู่ สิเอาไว้ถ้ามาเก็บยามแลงทันเขาบ่ กำลังสิโผล่ ตุปุติปิอยู่ เออ ได้ป่นหนึ่งอยู่บ่ครับ มันเหยียบเบิดแล้วบุ เดี๋ยวย่างมันอีกก่อนจักหน่อย มันได้จัก อันนี้ โผล่ขึ้นตุปุติปิ กำลังเกิด ครับ กำลังสิโผล่ น้อยๆ นี่ เห็นบ่ หลายอยู่เด้ ให้มันเก็บสิได้กินอยู่นี่ หลายอยู่ครับนี่ นี่ เห็นบ่ ขึ้นอยู่เด้ นี่ก็นี่ เห็นบ่ ตุปุติปิอยู่นะ <laughs> หาเห็ดได้เห็ด มาหาเห็ดแล้ว ก็เลยมาขายของ ขายของหาเห็ด ขี่เลาะนำทางครับ เหลียวเบิ่งเลยเห็น ก็เลยแวะเก็บซะก่อน หาตุปุติปิอยู่ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งที่ทางพี้มีบ่ เกิดบ่ทางนี้ โอ้ โอ้ ตาย ทางนี้บ่เกิดครับ บ่มีทางนี้ บ่มีทางนี้ มีอยู่มุมเดียว มีอยู่จุ่มเดียวครับ หมากตองแลงก็มี เออ หากินยากเลย หมากตองแลงก็ได้ ห้อยไก่มาเคลียร์ครับ ไก่เคลียร์ เดี๋ยวเก็บเห็ดบัดนี้ ค่อยงัดเอาครับ